สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังวันนี้เราก็จะพาไปดูความคืบหน้าการลุยเจาะตลาดมันสำปะหลังส่งออกฟื้นตัวในรอบ 14 เดือน หนุนราคาให้ดีขึ้นนั่นเองครับกระทรวงพาณิชย์เดินหน้าเจาะตลาดใหม่ดันส่งออกมันสำปะหลังต่อเนื่องพบส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในเดือนธันวาคม 2567 กลับมาฟื้นตัวในรอบ 14 เดือนส่งออกจีนขยายตัว 25.1% ขณะที่กรมการค้าภายในระบุราคามันสำปะหลังขยับขึ้นแล้วที่ 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัมนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดต่างๆนั้นก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นายพูนพงษ์ นายนาภาภรณ์ผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าหรือสนค.และในฐานะโฆษกกระทรวงพาณิชย์ออกมาเปิดเผยว่าผลผลิตมันสำปะหลังปี 2568 เริ่มทยอยออกสู่ตลาดตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม 2567 ที่ผ่านมาโดยคาดว่าจะมีช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดจำนวนมากในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคมซึ่งกระทรวงพาณิชย์มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและเร่งแก้ไขปัญหาด้านราคาให้แก่เกษตรกรทั้งเพิ่มการใช้ภายในประเทศรวมทั้งเร่งเดินหน้าขยายตลาดส่งออกเจาะตลาดในอุตสาหกรรมใหม่ที่สามารถใช้ผลิตภัณฑ์จากมันสำปะหลังเป็นวัตถุดิบได้นั่นเองครับ โดยเมื่อต้นเดือนมกราคม 2568 กรมการค้าต่างประเทศก็ได้จัดคณะผู้แทนภาครัฐและเอกชนเดินทางไปขยายตลาดผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยที่เซี่ยงไฮ้และเฉิงตูเน้นอุตสาหกรรม ขั้นปลายที่มีศักยภาพเช่นอุตสาหกรรมแอลกอฮอล์อุตสาหกรรมอาหารสัตว์อุตสาหกรรมกาวและอุตสาหกรรมกระดาษซึ่งจะมีผลต่อการยกระดับราคามันสำปะหลังภายในประเทศของเรานั่นเองครับ อย่างไรก็ดีกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งดำเนินการมาตรการดูแลสินค้ามันสำปะหลังโดยผลักดันทั้งการใช้ภายในประเทศและขยายตลาดส่งออกสำหรับตลาดในประเทศได้ร่วมกับหอการค้าไทยและสมาคมการค้าที่เกี่ยวข้องตั้งเป้ารับซื้อมันสำปะหลัง 2.5 ล้านตันหัวมันสดหรือคิดเป็น 1 ล้านตันมันเส้นผลักดันเพิ่มการใช้มันสำปะหลังในอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์ให้ ผู้ผลิตอาหารสัตว์หันมาปรับใช้มันเส้นในสูตรอาหารมากขึ้นและได้เร่งดำเนินการเปิดจุดรับซื้อเพื่อสามารถเข้าซื้อผลผลิตได้ทันทีนั่นเองครับ ในส่วนของตลาดส่งออกที่ผ่านมานายพิชัยนริฑพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้หารือกับนายหานเจื้อฉิงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยขอให้ผู้นำเข้าจีนช่วยรับซื้อมันสำปะหลังของไทยที่ผลผลิตกำลังทยอยออกสู่ตลาดมากและยังได้สั่งการให้ทูตพาณิชย์ทั่วโลกประชาสัมพันธ์เดินหน้าหาตลาดให้สินค้ามันสำปะหลังของไทยตลอดจนผลักดันให้มีการนำเข้าสินค้าแปรรูปจากมันสำปะหลังที่มีมูลค่าสูงเพื่อเพิ่มมูลค่าการส่งออกดูแลเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังให้ทันต่อสถานการณ์ส่งผลให้การส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยไปจีนในเดือนธันวาคมขยายตัวที่ร้อยละ 25.1 และส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในภาพรวมขยายตัวร้อยละ 7.8 นั่นเองครับ มาดูที่ส่งออกมันขยับตัวการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในเดือนธันวาคม 2567 กลับมาขยายตัวในรอบ 14 เดือนอยู่ที่ร้อยละ 7.8 เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันปีก่อนตลาดส่งออกสำคัญมูลค่าส่งออกในเดือนธันวาคมขยายตัวไปได้แก่จีนขยายตัวร้อยละ 25.1 สหรัฐอเมริการ้อยละ 14.8 อินโดนีเซียร้อยละ 55.9 ออสเตรเลียร้อยละ 9.3 และเนเธอร์แลนด์ร้อยละ 72.6 นั่นเองครับสำหรับภาพรวมปี 2567 ไทยส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังเป็นมูลค่ากว่า 3,133.4 ล้านเหรียญสหรัฐหรือราว 110,276 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 16.6 เมื่อเทียบกับปีก่อนโดยมูลค่าการส่งออกแป้งมันสำปะหลังและเดกตริด โมดิฟายสตาร์อื่นๆขยายตัวร้อยละ 8.2 และร้อยละ 1.8 ตามลำดับในส่วนของมันสำปะหลังอัดเม็ดมันเส้นและผลผลิตมันสำปะหลังอื่นๆอาทิสาคูจากแป้งมันสำปะหลังกากมันสำปะหลังมูลค่าการส่งออกหดตัวร้อยละ 59.3 และร้อยละ 25.6 ตามลำดับนั่นเองครับสำหรับตลาดส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังสำคัญของไทย 5 อันดับแรกได้แก่ก็คืออันดับ 1 เลยก็คือจีนสัดส่วนร้อยละ 51.4 ของมูลค่าการส่งออกผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั้งหมด ญี่ปุ่นสัดส่วนร้อยละ 9.4 3 ก็คืออินโดนีเซียสัดส่วนร้อยละ 7.4 4 ก็คือไต้หวันสัดส่วนร้อยละ 5.1 5 มาเลเซียสัดส่วนร้อยละ 40ร้อยละ 4.1 ตามลำดับนั่นเองครับสำหรับผู้ผลิตอาหารสัตว์ใช้มันเส้นเพิ่มขึ้นอีก 15% นั่นเองนายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยจากการร่วมมือกับคณะภาคเอกชนหอการค้าไทยเมื่อช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาซึ่งผลักดันให้มีการใช้มันเส้นภายในประเทศการผลิตอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นทดแทนที่พึ่งตลาดส่งออกโดยเฉพาะมันเส้นที่สามารถเชื่อมโยงไปยังผู้ใช้ในภาคการ ผลิตอาหารสัตว์เพื่อผู้เลี้ยงในประเทศได้ ซึ่งผู้ผลิตเองมีความยินดีที่จะใช้มันเส้นเพิ่มขึ้นในสูตรอาหารสัตว์ เพราะมันเส้นของไทยมีการพัฒนาขึ้นมากนั่นเอง ทั้งราคาขณะนี้สามารถใช้ในสูตรอาหารสัตว์ในสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้น โดยภายหลังความร่วมมือดังกล่าวกรมได้ติดตามสถานการณ์และความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้รับข้อมูลจากผู้ผลิตอาหารสัตว์รายใหญ่ของไทยว่ามีการใช้มันเส้นเพิ่มขึ้นผลิตอาหารสัตว์ โดยในเดือนมกราคม 2568 มีการใช้มันเส้นเพิ่มขึ้นจากเดือนธันวาคมที่ผ่านมาถึง 15% และมีความตั้งใจที่จะผลักดันให้มีการใช้มันเส้นในประเทศเต็มที่คาดว่าจะสามารถใช้เพิ่มขึ้นได้อีก 15% ใน 2-3 เดือนหน้า ถือเป็นข่าวดีที่อุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ โดยเฉพาะผู้ผลิตรายใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับการใช้วัตถุดิบภายในประเทศทดแทนการนำเข้าวัตถุดิบจากต่างประเทศนั่นเองครับ สำหรับราคาหัวมันต่อกิโลกรัมนั้นสำหรับราคาหัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้งที่ 25% ขณะนี้เฉลี่ยทั่วประเทศอยู่ที่ราคา 2 บาท 28 สตางค์ต่อกิโลกรัมสำหรับในบางพื้นที่ราคามันสำปะหลังจะอยู่ที่ 2 บาท 10 สตางค์ถึง 2 บาท 45 สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็เป็นราคาที่ใกล้เคียงกับราคาก่อนหน้าภาวะสงครามรัสเซียยูเครนเมื่อปี 2564 ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 2 บาท 41 สตางค์ต่อกิโลกรัมสำหรับบางพื้นที่มีปัญหาเกษตรกรขายได้ในราคาที่ต่ำกว่าในพื้นที่อื่นกรมการค้าภายในจะร่วมกับอคส.จัดหาผู้รับซื้อจากนอกพื้นที่เพื่อเข้าไปรับซื้อเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการตลาดเกิดการแข่งขันต่อไปนั่นเองครับนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันก็ถือว่าราคามันน่าจะขยับขึ้นนั่นเองครับอย่างไรก็คงจะได้ใกล้ๆสัก3 บาทก็น่าจะอยู่กันได้นั่นเองครับชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับไว้พบกันในคลิปหน้าครับ